สวัสดีครับ พบกับ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้เอาประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพนักงานมาคุยกันสักเล็กน้อย เอ่อ เนื่องจากได้ยินหลายๆคนนะครับ พูดกันว่าพนักงานก็คือภาพลักษณ์ขององค์กร ไม่แน่ใจว่าท่านผู้ฟังได้ยินแบบนี้แล้วเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมากน้อยแค่ไหน ว่าพนักงานทุกคนที่ทำงานกับเราที่ให้บริการลูกค้าของเราเนี่ยเขาเป็นคนที่ส่งต่อภาพลักษณ์ขององค์กรออกไป นะการที่เขาจะทำให้ลูกค้า happy นั่นแปลว่าพนักงานเองก็ต้อง happy ด้วยเหมือนกัน ก็เลยเป็นที่มาที่ผมมองว่าหลายๆองค์กรเนี่ยที่เขาพยายามที่จะสร้างความพึงพอใจนะฮะให้มันเกินกว่าความคาดหวังของลูกค้าโดยที่มุ่งเน้นไปที่ลูกค้าเป็นอันดับแรกเนี่ยอาจจะเป็นลักษณะของการมุ่งเน้นไปในทางที่ไม่ค่อยตรงนักถูกไหมฮะ เพราะว่าคนที่บริการลูกค้าเหล่านั้นของเราเนี่ยมันก็คือพนักงานของเรา ดังนั้นถ้าพนักงานไม่ได้รู้สึก happy กับการทำงานที่นี่ นะแล้วเขาไปไหนไม่ได้นะฮะ หรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องอยู่ทำงานกับเราต่อทั้งๆที่เขาไม่ค่อยมีความสุขในการทำงานในองค์กรเลยเนี่ยนะครับ สิ่งที่จะตามมาก็คือไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทางความรู้สึกเนี่ยมันมันอั้นอยู่ในตัวเขาอะครับพอถึงเวลาที่เขาเจอลูกค้าเขาเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะเจอก็คือไอ้ไอ้สีหน้าพวกนั้นเนี่ยบางครั้งมันซ่อนไม่มิดนะฮะ อย่างเคยเจอบางที่ที่เราไปทานข้าวกันไหมฮะ เอ่อ พนักงานเนี่ย มาเสิร์ฟเราด้วยอากัปกิริยาที่ไม่ค่อยสุภาพเท่าไหร่ ถึงเวลาเราเรียกก็ชักสีหน้าใส่เรานะฮะ ทำเหมือนรำคาญนะพอสักพักหนึ่งก็มี manager ตะโกนออกมาจากหลังร้านนะฮะ ตะโกนเรียกพนักงานแล้วก็ตะโกนพร้อมไปด้วยคำด่าเพื่อให้พนักงานคนนี้เขารู้สึกอะไรแบบนั้นนะฮะ นั่นคือภาพที่มันค่อนข้างชัดเจนทีเดียวว่าการที่พนักงานชักสีหน้ากับเราไม่ happy กับเรา นั่นแปลว่าอะไรต้นทางก็คือเขาได้รับการปฏิบัติที่ไม่ค่อยดีจากตัวผู้จัดการหรือจากตัวเจ้าของร้านนั่นเอง องค์กรของท่านเป็นแบบเดียวกันหรือไม่ดังนั้นถ้าองค์กรของเรานะครับ ผมเห็นหลายแห่งทีเดียวที่เอาเรื่องของระบบบริหารผลงานมาใช้เนี่ยบางครั้งเราตั้งเป้าในเรื่องของความพึงพอใจของลูกค้าจะต้องสูงขึ้นสูงขึ้นในแต่ละปีคำถามก็คือไอ้ความพึงพอใจลูกค้าเนี่ยมันจะสูงขึ้นได้ด้วยวิธีไหน หลายคนก็ไปมองเรื่องของสินค้าที่มีคุณภาพ บางคนก็ไปมองเรื่องของการปรับปรุงระเบียบวิธีการให้บริการลูกค้าจะต้องทันทีนะครับเวลาลูกค้าติดต่อเข้ามาต้องรับโทรศัพท์ทันทีต้องดังไม่เกินสามครั้ง สิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่เพียงปลายทาง ถ้าต้นทางไม่เต็มใจทำเนี่ยจะดังกี่ครั้งก็แล้วแต่เขาก็ไม่รับถูกไหมฮะ หรือแม้ไม่กระทั่งรับมาแล้ว อาจจะพูดจาไม่ดีกับลูกค้าก็ยังเป็นไปได้อีกเหมือนกัน นะฮะ ก็คือกรณีที่พนักงานทำงานแบบไม่ค่อย happy ทีนี้สิ่งที่เราจะทำให้พนักงาน happy มันจะมีวิธีการอย่างไร นะคำว่า happy ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเราต้อง spoil พนักงานนะครับคือทำทุกอย่างเพื่อเอาอกเอาใจพนักงานคงไม่ได้หมายความว่าขนาดนั้น สิ่งที่เป็นความหมายของคำว่า happy ก็คือพนักงานมีความรู้สึกพอใจ นะมีความรู้สึกที่จะทำงานที่นี่แล้วมันไม่ได้เครียดไม่ได้ต้องถูกภาวะกดดันแบบอดทนไม่ไหวอะไรแบบนั้นนะฮะคือถ้าเรามองในมุมของหลักบริหารทรัพยากรบุคคลเนี่ยมันก็คือคำว่า employee engagement นั่นแหละ เขา engage กับเราแค่ไหนเขายินดีที่จะเต็มใจทำงานกับเรามากน้อยแค่ไหน หรือในระยะหลังๆเราจะได้ยินคำว่า employee experience ก็คือองค์กรเนี่ยได้ส่งมอบประสบการณ์ที่ดีในการทำงานที่นี่ให้กับเขาเนี่ยมากน้อยแค่ไหนถ้าเขามีประสบการณ์ที่ดีนะฮะตั้งแต่วันแรกที่เข้ามาติดต่อสมัครงานกับองค์กร สัมภาษณ์ผ่านเข้ามาปั๊บทำสัญญาเริ่มต้นงาน onboarding นายสอนวิธีการทำงานเวลามีปัญหาหัวหน้าให้คำแนะนำเพื่อนร่วมงานดีถึงเวลาประเมินผลงานระบบประเมินผลก็เน้นไปที่ผลงานเป็นหลักนะฮะให้รางวัลก็เป็นลักษณะการให้รางวัลตามผลงานที่พนักงานทำได้ถึงเวลาพนักงานขาดทักษะอะไรองค์กรก็มีเสริมเติมให้ในแง่ของความรู้ทักษะโดยอาจจะส่งพนักงานไปฝึกอบรมนะหรือว่านายโค้ชให้เองก็ได้นะครับพอถึงเวลาพนักงานอยากเติบโตมีแผน career path ให้ชัดเจนคือตั้งแต่ต้นทางจนกระทั่งพนักงานเกษียณหรือว่าออกจากองค์กรไปเนี่ยนะฮะถ้าเขาได้รับประสบการณ์ที่ดีจากองค์กรมันจะทำให้เขารู้สึกว่าเขาทำงานที่นี่แล้วมันมันมีความสุขอะนะงานที่เขาทำส่งให้เขารู้สึกดีความรู้สึกดีเหล่านั้นเนี่ยมันจะส่งไปหาใครฮะแน่นอนมันต้องส่งไปหาลูกค้าของเขาที่เขาดูแลอยู่ซึ่งบริษัทเองก็ต้องการให้เขาดูแลลูกค้าแบบดีถูกไหมครับดังนั้นคนที่มีความสุของค์กร treat เขาดีเขาก็จะไป treat ลูกค้าของเขาในลักษณะที่ดีอย่างต่อเนื่องได้อีกเช่นกันดังนั้นผมว่าลองหันกลับมามองระบบของเราดูก่อนนะครับว่าถ้าเราเห็นเหตุบางอย่างเช่นลูกค้า complain เราเยอะลูกค้ามีข้อร้องเรียนเข้ามาในเรื่องของการให้บริการของพนักงานเราในลักษณะที่ไม่ค่อยดีนักพฤติกรรมที่ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่เนี่ยลองย้อนกลับมาดูว่า employee experience ของเรามีปัญหาตรงจุดไหนบ้างเราจะต้องเข้าไปแก้ตรงจุดไหนเพื่อสุดท้ายแล้วภาพลักษณ์ทุกอย่างที่พนักงานส่งมอบไปเนี่ยเขาจะได้ส่งมอบในทางที่มันถูกต้องแล้วก็ตรงกับสิ่งที่องค์กรคาดหวังว่าเขาจะต้องส่งมอบให้กับลูกค้านะครับผมว่าจริงๆแล้วตัวพนักงานเองเนี่ยที่ที่เราจ้างเขามาเพื่อให้เขาดีลกับลูกค้าเนี่ยนะครับคนกลุ่มนี้คือคนที่สำคัญมากนะครับมันตัดสินความเป็นความตายตัดสินอนาคตขององค์กรได้เลยนะฮะกับพนักงานในกลุ่มนี้เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นผู้บริหารองค์กรต้องพยายามมองให้ขาดนะครับว่าการที่เราจะทำให้ลูกค้า happy พนักงานเองจะต้อง happy ก่อน หลายองค์กรเนี่ยมันพิสูจน์มาแล้วนะครับ อย่างองค์กรขนาดใหญ่ที่เขาเป็น the best employer เนี่ยนะฮะ ถ้าท่านลองไปติดตามอ่านตามเว็บไซต์ที่ที่ปรึกษารายใหญ่แห่งหนึ่งของของของโลกของประเทศไทยด้วยนะครับ เป็นที่ปรึกษาต่างชาตินะฮะที่เขาทำไว้ก็คือ the best employee เนี่ยเคยมีโรงแรมอยู่แห่งหนึ่งที่เขาได้ เป็น the best พอเราเข้าไปเนี่ยมันไปจับทางได้ถูกทีเดียวว่าพนักงานทุกคนที่ทำงานที่โรงแรมแห่งนี้เนี่ยได้รับการปฏิบัติที่ดีจากผู้บริหาร มีบรรยากาศในการทำงานที่ดีมาก เพราะฉะนั้นภาพที่มันดีแบบนี้ที่พนักงานถูก treat แบบสุดยอดแบบนี้ฮะเขาก็เลยไป treat กับลูกค้าด้วยความสุขที่เขามีเพื่อส่งมอบความสุขที่เขามีเนี่ยให้กับลูกค้าให้ได้ เขาก็เลยได้ the best employer ซึ่งมันก็เป็น the best เรื่องของ customer satisfaction ด้วยนะครับ ถ้าเราไม่มององค์กรใหญ่องค์กรเล็กๆก็ได้ครับ ถ้าเรามองเนี่ยถ้าพนักงานองค์กรไหนหรือแม้กระทั่งร้านค้าเนี่ยนะฮะที่เราเดินเข้าไปแล้วพนักงานยิ้มแย้มแจ่มใสทักทายพูดคุย happy กับเราเนี่ยสังเกตสิครับว่าคนส่วนใหญ่ในร้านค้าพวกนี้ถูกปฏิบัติอย่างดีจากเจ้าของร้านหรือจากผู้จัดการร้านนั่นแหละ เขาถึงจะส่งมอบรอยยิ้มที่มันดูอบอุ่นนะฮะให้กับลูกค้าได้ ดังนั้นจุดสำคัญที่สุดนะครับก็คือถ้าพนักงานของคุณมีความสุข เขาก็จะส่งมอบความสุขนั้นให้กับลูกค้าของคุณด้วยนั่นเองนะครับ ก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณ